กราบสวัสดีครับ มาพบกับป๊อบเงินโบราณ เหมือนเดิมครับผม ไม่มีอะไรเยอะ นี่เห็นอะไรไหมครับ เป็นเงินพดด้วงนะครับเนี่ย พดด้วงหนึ่งบาทรอสาม วันนี้ไม่เห็นหน้านะครับ ผมขอติดลิขสิทธิ์ผมกัน อ่ะ ดูกันครับผม นี่ ชัดๆ ปึ๊บ นี่ครับ เต็มบนล่างเลยครับผม พดด้วงหนึ่งบาทรอสาม ตาปราสาทนะครับ เป็นพวกด้วงของไทยของรัชกาลที่สาม เห็นไหมครับ กล้องไม่ชัด อันนี้ก็สภาพถือว่าสมบูรณ์มากครับผม นี่ครับ หน้าเป็นปราสาทเลยครับ เต็มบนล่าง ตาบนก็เต็มครับ สภาพนี้ค่อนข้างที่จะหายากครับ เจอน้อย สวยๆ อันนี้เป็นผิวเดิมนะครับ นะครับ ผิวเดิม ขาพับก็ยังสวยอยู่เลย โอ้โห สภาพนี้ แต่ว่าสภาพนี้ก็อยู่แต่ก่อนนี้ราคาแพงเหมือนกันครับ อยู่ประมาณ สี่ห้าพัน แล้วแต่ปัจจุบันนี้ราคาลงครับผม พันห้า สองพัน สามพัน แล้วแต่คนขายครับ อยู่ที่พ่อค้า นี่ครับ เป็นเนื้อเงินนะครับเนี่ย ขนาดน้ำหนักอยู่ที่ สิบห้า กรัมนะครับ ของรัตนะ รอสามนะครับ จะมีขาในเห็นไหมครับ ตรงเนี้ย เขาเรียกเม็ดข้าวสารขาใน นี่ขาพับจะเป็นอย่างนี้เลย ของปลอมก็มีนะครับ ต้องดูดีๆ ของเลียนแบบก็มี นะครับ เอามาให้ชมกันครับ เรียวๆเลยครับ เขาว่าลงคลิปเรียวกัน ผมก็ลงอีกแล้วครับวันนี้ อันนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ นี่ อี พี ที่สองพามาดูเราสามสภาพสวยๆเลย สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นก็มาดูที่ช่องผมได้นะครับ ผมจะมีของเงินโบราณ เก่าๆมาให้ชมกันครับ ตั้งแต่รัตนะจนถึงสุโขทัยอยุธยา นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ กดไลค์กดแชร์เข้ามาดูให้ผมเยอะๆ แล้วก็ คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ